อุ๊ย มดดำถึงกับลั่นวาจาไว้แบบนี้ หลังแอฟโดนแซวมีแฟนเด็ก ถูกจับตามองรักครั้งใหม่อยู่เรื่อยๆ สำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ตอนนี้ถูกจิ้นหนักมากกับพระเอกรุ่นน้อง นนกุล เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ แฟนคลับฮือฮากรี๊ดกราดกันใหญ่ ล่าสุด มดดำคชาภาได้รายงานข่าวประเด็นข้างต้นในรายการแฉ พร้อมทั้งตั้งข้อสงสัยตามที่หลายคนสงสัย โดยแจ็คบอกว่าเล่นละครด้วยกันไม่น่าจะมีอะไรเนาะ น็อตบอกว่าไม่น่ามีอะไรหรอก ถ่ายละครด้วยกันมาเป็นปี สนิทสนมกันปกติ มดดำบอกว่าที่เขาแซวแอฟมีแฟนเด็กใครน่ะ น็อตบอกว่าอาจจะโปรโมทละครหรือเปล่า มดดำบอกว่าอันนั้นมันยุคก่อนค่ะ แจ็คเลยพูดขึ้นว่าบางทีคนเล่นละครด้วยกันอาจสนิทกันเป็นเพื่อนกันก็ได้ ซึ่งมดดำก็ได้ตอบกลับมาว่าใครตอแหลเป็นหมาโอเคนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ